สวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับ วันนี้เอาแนวทางมาฝากนะครับ เป็นแนวทางล่วงหน้า นะสำหรับนะครับในตอนเช้าของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ นะก็จะนำนะครับนิเคอินะครับเป็นหุ้นเช้า นะครับใบแรกสตาร์ทที่ เก้านาฬิกานะครับหรือ เก้าโมงเช้า นะวันนี้ก็เอามาฝากนะครับ เช่นเดิมนะครับได้เลขเด่นสองตัวนะครับ นะเลขเด่นสองตัวคือเลขห้ากับเลขสามนะครับชุดสามตัวตรงหนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์แล้วก็ชุดเด่นเน้นฟันเจาะหกตัวหกหางนะครับ ประกอบด้วยตัวเลข ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ห้าแล้วก็หก สองนะครับส่วนชุดสำรองนะครับ <coughs> ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด นะแปดตัวแปดหางนะครับอันนั้นก็นะเป็นทางเลือกนะครับส่วนชุดเน้นก็ จำเพาะเจาะจงไปที่หกตัวหกหางนะครับแล้วก็ชุดสามตัวตรงเอามาฝากพี่น้องสมาชิก นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อจะได้รับชมแนวทาง จากแอดมินเป็นประจำทุกวันทุกรายการนะครับนะในวันต่อๆไป นะครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้กำลังใจกับการนำเสนอแนวทางนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับสวัสดีครับ